สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรถบ้าน Honda Accord สองจุดศูนย์อี ปี สองพันแปด สีเทา ใครที่กำลังมองหารถบ้านไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เลยครับ สภาพดีมาก กระจังหน้าเป็นโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอก กรอบกระจกทั้ง สี่ บานนี้เป็นโครเมียมนะครับ ไฟท้ายฮาโลเจนครับ มีสปอยเลอร์อยู่ด้านหลังด้วย คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังอยู่ สอง จุด แล้วก็มีกล้องถอยนะครับ ล้อเป็นล้อแม็ก มีไฟเลี้ยวอยู่ในกระจกมองข้างครับ ที่ปรับกระจกเป็นไฟฟ้าครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น เครื่องเล่นเสียงเปิด ซี ดี แล้วก็ฟัง เอฟ เอ็ม ได้ครับ แล้วก็แอร์เป็นระบบออโต้ ระบบเกียร์ออโต้ เบาะนี้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ พวกคอนโซลก็เป็นสีดำตัดเบจ ด้านหลังเบาะหนังสีเบจนะครับ คันนี้ราคาไม่แพงเลยอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะครับ